เราท้าทายสบายดีทุกคนเด้อ มื้อนี้มาพอกับ SENGKHAM Chanel ตามเคยซึ่งมื้อนี้แสงคำจะมาถ่ายเกี่ยวกับ การเฮ็ดเอ่อฮีตคองหรือว่าเฮ็ดพิธีการเอิ้นขวางของชนเผ่าอาคาเนาะซึ่งเป็นอะไรนั่นเฮาไปติดตามรับชมนำกันเด้อถ้าผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้แด่เนาะ กดไลค์กดแชร์ไปเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ นำไปถ่าย คลิป กำลังเฮ็ดพิธี เนาะ นี่คือเส้นทางเนาะ มันจะเห็น ขี้งัวขี้ควาย นี่งัวควายก็อยู่ ในบ้านนี้ งัวของชาวบ้านเนาะ นี่นี่คือ มาเอิ้นขวัญเนาะพอดีว่าน้องใส่ถือคอให้ก็เลยว่า เฮ็ดพิธีเอิ้นขวัญให้น้องใส่เนาะ
我家的他个这个
พอต้องนำไส้
我家的啥的爸爸没，
ตัวหมู ตัวหนึ่งกับ
哎们啊，没啥么说，
ตัวไก่ตัวหนึ่งเนาะ
没啥把路，没把没啥把打。老小一来，我这个学的小就没他老小一来那呗。
มีไข่น้ำ มีไข่เนาะ
哎，没见了，没这个的米，在马哈学我那你学习啊没，你就我那好老啥没。
มีข้าว ก็มีหมู
我没啥老巧，我没啥老把一没西，我没啥一没别把那来，老鼠干一在学啊别的阿从那些女那来嘛把那来嘛家把啦。呃，不都还哎嘛刚刚老这来啊，来了，我刚刚老这还对大家和老婆，我老老老祖，我老老老老祖，我知道家俺老皮啊，我还白了，我家我还到没他老叫伊了，我没他老叫那，我没他老把伊没西，我没他伊没别把，不都还家子好了做这个来去马上好了有那个我还家子好了做。哎，就马上开了有，那叫我开皮啊，好了做，皮马上开了有，是家门内啊，都没来说叫我来去老虎那的，哎，就给他我的，我看我还没些去叫老婆我讲，老婆是说我那那门口啊没他老小，我没他老小那，我没他老婆伊没去，我没他伊没别把那来，
ไก่ นี่คือ หมอพีเนาะ ความหมายคือสิ่งที่ว่า เฮาถือของให้เนาะก็เลยว่า เอิ้นมา เอิ้นขวัญมาความหมายรวมก็คือขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยประมาณนี้เนาะ ให้ทุกคนได้ติดตามไปยาวๆเนาะ เราจะบ่บรรยายหลายละ โดยเฉพาะกับคนอาคาเฮาเนาะต้อง เข้าเบิ่งแล้วก็ ฟังไปนำกันเบิ่งเนาะ
那苏个一在有啊那呗，
แล้วก็มีการตำหนิติชมกันได้เด้อบ่อนใดที่ว่าผิดพลาดประการใดก็
哎，这阿从他去年他来嘛，把他来嘛，家把啦。呃，人家把比赛做那个主啊，老叫我主人你就用叫我老了有老菜，你把我啥子不得来好，这个我啥不主席老他，我主了还有修的最啥米。
คอมเมนต์ไว้ ในสองคนพากันเล่นเกมอยู่หั่น
我没啥老少，我没啥老板，你没我没啥你没别把那来呗。哎，哎，嘛搞个老子的啊，咱们好搞个老子，那嘛老老老子，我老老老老老子，我没就做啥，个没就一没事，个没嘛别叫，不没就做啥，没就一没事，个没嘛别叫。没啥家产那嘛别办，嘛没他家罗要嘛别有啊，个嘛老嘛别么，那叫你那个老嘛别小一个啊。我没了，那到要不是，咱咱了多钱来了，到了多去，我没去拿到去咋去多钱来去到去多去。哎，我没鸟那咋呢咋呢多钱来呢到呢多去，我没有那咋有咋有多钱来有到有多去啊伊拉那呗。哎，我没见到去一么是啊，别把老表个上下来，那把家表个上下来。哎，从那个一句好毛，没来他老巧一了，从那个路就卡苦，没来他老巧一了那呗。哎，哎，我老就没穿那去，要把说好就来后，来这个呢要好比话，要看看啊，有五比天。比如我讲就老比就比较个把就老比较，比话讲就老比话叫的那就修个都是啊就老闹啊这。二就查闹啊比多，就那闹啊比小家啦，他老个啊，他妈是查个那多，他那个那小阿姨闹来拉出个一个有啊。我家的那么唱啊来嘛，就没在那拍啦，他姑我家嘛同啊来嘛，屏幕可能和老同爱啦那边。啊，就没啥个他老苦，屏幕啥个他老家，伊拉就发下啦，就嘛哎，把我煮上啦，就把我我说那怕啦，有啊个多些那都爱啦。呃，罗马我主他把那叫爱我那都，呃，对呀，我主他把啊，我来嘛，铺一那都爱啦，把钱的我说铺起来啦，把叫罗马个钱爱啦，一点还个兄弟们叫到他了一嘛把，也嘛不叫还是啊，个到他了一嘛摆啦。哎，没去过，哎，别得三个阿了也没摆啦，没去过这一个嘛，一去啊，大小啊，一米了也没摆啦。看我老考了没看不就没了也没摆，那打了把了又不就就没了也没摆啦。哎，没家我去比啊了也没摆，有家就上的啊了也没摆啦，就胡啊去了没就我说多就没了也没摆。哎，去上个有老小就没了也没摆啦，就家人没家有家包家东家我最过个阿个了绿色。我怕我个家怕多了毛子，我家个说家把，我家人没家个就没了也没摆啦那呗。哎个行啦，听那多哎啦，个行啦听那就哎啦。呃，别行啦，听那多，别行啦，那听那就哎啦，不行啦，听那多，不行啦，那听那就哎啦那呗。呃呃，好行啦，听啦那呗。哎，妈就没啦，妈那我们都包都怕我，阿大就没啦，来啦，咱们是包我都怕啦呗。哎。
ในขณะที่ ทำการพิธีเนาะเราจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะให้ทุกคนมารับชมบรรยากาศ เนาะ นี่เขาสิกลับแล้วเนาะ ต้องมี คนหนึ่งเนาะจะไป ตัวมูนี่ หลานชายเนาะหลานชายเป็นผู้เปะตัวมู
啊，那是个一个我呗，
อืมมาเด้อขวัญเอ้ยมื้อนี้
呃，就没了，那个前面啦，
ทางทีมหมอ
前面的那是我马上要么这个，哈，就是，
พี่เพิ่น บอกว่า อาจุหมอจอ
就没了那个前面啦，前面的那个
你那个开车啊。
我那个，你个大了，啊，那是个一个是吧？这我的起码我那个。我赶紧叫个来了，我们是我来了那个，不要不要，我这哪里就吃过，走走走走走，让，哎，那是搞一个啊，那那个，那个俺个没嘛上来了，你是我了。你是我那个，我拉出来别了，不把了老有嘛，也没有了，他就是老嘛，哎，也没来了，
แล้วเนาะ ควันนี้ใกล้สมาฮอตแล้ว
那就没了，
นี่ เอิ้งขวัญให้น้องสายผู้นี้เนาะ
哎呦呦呦，
เราที่ได้รับอุบัติเหตุจาก
那么这话我来就叫，
การเฮ็ดเส้นทางเนาะ
那就没了，那那就得唱了，
คือยางมาต่อยกันเลยว่าเจ็บหนัก
那就没了，来了那就没我
เป็นเวลาสองเดือนกว่า
好那边，
ตอนนี้มาฮอตบ้านแล้วก็เลยว่าเอิ้นขวัญให้เรา
呃，阿哥叫个啦，阿皮叫个啦，嗯，这阿阿阿哥叫阿皮叫个，呃，就阿哥叫个啦，
อืม
那就嘛这个
พ่อก็กำลัง
嗯，
ท่าอยู่ประตูห้องขวานมาเอิ้นขวานกลับมา ค่าตอบแทนให้ประมาณสามส่วนหนึ่งของ ตุ้มตัวหนึ่งเนาะ
我还不得还比他那来了妈老这里的买，
พี่ชายพ่อ
家
我的妈呀！
สบาย พี่เคย
干嘛家嘛？
我家俺这嘛嘛嘛棉花，你来修红啊，
哦，俺也咋跑你家？
呃，修红也挡住啊。
สามส่วนหนึ่งเนาะประมาณสามส่วนหนึ่งเอาออกสามส่วนหนึ่ง
我俺多少开了嘛？
ค่าตอบแทนให้ มอพีเนาะ
我老来手机给大一
คาเบื้องหนึ่งกับ คาสองเบื้องเนาะ ประมาณสามส่วนหนึ่งนี่แหละ อาสามาเหรอ เตเตวะ อาจอาตาจีจง อาตาจีจง อาตาจีจง อาตาอาตา เบิ้งก็ใช่ อากาศง อันนี้ดูผู้ใด ผู้นี้ผู้นี้ ผู้นี้ ผู้นี้ผู้ใดอาสามาเหรอ อาสา เดี๋ยวอะไรฮะอากาอากาอะบอ อืม นี่แม่นเอาให้เอาไว้ให้มอพีเนาะไว้ให้มอพี ตอนเวลาเรากลับมันจะเอากลับไปเอาไปกินอยู่เฮือนเขาเนาะ มีขาไก่แดเนาะมีสิ้นไก่น้ำแล้วก็อันนี้แม่น ข้าวสารเนาะข้าวสารเป็น ของของชนเผ่าอาข่าเฮาเนาะ กำลังแต่งครัวกิน จากนั้นก็จะได้เอิ้นอืม ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะมาร่วมพิธี แล้วก็ญาติพี่น้องที่ เอ่อใกล้เคียง นี่คน แกงกิน แกงแกงกระดูก นี่ เขาฟากๆแล้วก็สิคั่วปนใส่เลือดเนาะ อันนี้ กระดูกเป็นอันนี้ตัดหมดแล้วตัดเป็นตอนเป็นตอนเขาไปแกงหมดแล้ว นี่พี่น้องญาติพี่น้อง น้องสาวนี่แม่คุณอาอา นี่ทุกคนอันนี้กำลัง คั่ว คั่วที่ทุกหน่อยหนึ่งแล้วที่ใส่น้ำเนาะ อันนี้เป็นเมนูแกงเนาะ ให้ทุกคนเบิ่ง นำกันเด้อ โอ้ยหมูแล้วมีว่าสองโคโจ
你是不是在那啥呀？
เอาละครับ
你那就换我那好，我那光好回家我家，他妈妈那就只好有我。
นี่นี่คือเมนูคั่วเนาะคั่ว
这种话还也给你这个那个。
คั่วให้มัน สุกให้มันหอมหน่อยนึงเนาะหลังจากนั้นก็เขาสิเอาออก ให้มันเย็นเรามาป่น เลือด นี่ใส่น้ำเลยเนาะนี่แม่ เผ็ดแกง เขาจะเฮ็ดสองอย่างเนาะสำหรับสิ้นแล้วก็ยังมีผักต่างๆ โอ้หอมมาก นี่ มาฮอดแล้วเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่มาเต้าผมเพิ่นแล้ว
我俺俺回来，
เขาเปิดพิธีเขากินข้าวกัน
俺回来也爱就呢，也有嘛也比嘛比嘛，叫俺嘛比那俺，啊那那嘛嘛给从来比嘛就没来谈了。
โอเค สำหรับคลินิกซีบ่มีหยังหลายเฮาก็ไทย รวมๆส่ำนี้เนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะประการใดผิดพลาดไปก็ แต่ว่าอธิบายก็บ่คล่องแคล่วปานใดแต่ก็ให้ทุกคนนี้เบิ่ง อันนั้นเนาะเบิ่งตามที่ข้อยถ่ายไว้เนาะ บ๊ายบาย